โยก็สวัสดีครับอยู่กับผมออนเซนนะครับหรือว่าไลเบิ้มเองครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเซต skill ของตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่ครับตัวที่ nerf เข้ามาใหม่ให้มันเก่งขึ้นครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยนะครับนี่ครับหลังจากอัปเดตมาใหม่นะครับก็จะมีตัวละครพวกนี้นะครับโคด้าแล้วก็ไลล่าแล้วก็อะไรวะนิกิตานะครับ การลดความฟื้นฟูเพิ่มขึ้นนะครับของนิกิต้าครับแล้ว cooldown น้อยลงนะครับแล้วก็ไลล่าการโจมตียานพาหนะด้วยไรเฟิลนี่ก็จะนี้ครับแบบยิงศัตรูแล้วได้วิ่งช้าครับส่วนไอโคโดนะครับไอโคด้าก็จะแบบ cooldown ไวขึ้นนะครับทุกคนนี่ครับเลย skill ที่ผมเอาไปก็มีโคด้าไนลีนะครับแล้วก็นิกิตานะครับทุกคนแล้วต่อไปตัวสุดท้ายก็จะเป็นไลล่าตัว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 สามตัวหน่อนี่ครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนเสลียงผมก็จะแลกคูณมานะครับแบบ cooldown แบบกับโคด้าไวขึ้นนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยก็ไปดู rank กันเลยนะครับ let's go
ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูก ต้องนี่เลย Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม Free Fire ราคาถูก ไม่ว่าจะเติมแบบ Mail Pass หรือ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้หมด และเติมเร็วเข้าไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
มาครับแล้วก็อยู่ใน map เน็กเทล่านะทุกคนใช่หรือเปล่าผมอยู่ที่บ่อโคลนครับตอนนี้มันจะมีตัวนะทุกคน นี่ครับโดย skill โคด้าเนี่ยก็จะล็อกเป้าแบบตามศัตรูแบบนี้เลยนะครับทุกคนถ้าเราเอาเนี่ยไอ้สีม่วงเนี่ยไปล็อกศัตรูนะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะ เราก็เลยรีบลงมองปืนกันนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็แบบเพิ่งอัปเดตมาได้วันหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าเราครับ ปุ่มผมหายไปเลยนะทุกคนผมอาจจะเล่นแปลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้เป็นกล่อง กล่องกล่องกระสุนปืนนะครับ เหมือนเขายิงกันอยู่ด้านหน้าเราทุกคนสวยเลยเฮ้ย เอ้ยโอ้โหไม่โดนไปไหนล่ะเปิด เปิดตามองเห็นละ เรามีตาพิเศษครับเนี่ยทุกคนเห็นปะ ตัวสกอตัว skill โคตรขี้โกงครับเออผมลืมบอกว่า เดี๋ยวช่วยเพื่อนกันครับพูด มาดิ อยู่ไหนอีก หากัน มันไปไหนแล้ววะทุกคนหายอย่างไวโดย skill โคด้าเนี่ยผมก็จะบอกว่ามัน cooldown ไวขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับทุกคนถือว่า โกงอยู่นะครับถือว่าแบบเล่นใช้ดีกว่าก่อนอัปเดตแล้วยังมีตัวนะครับจะเปิดก่อนเปิด
Okay.
map กัน เปิดโปรกันเปิดโปรล็อกกันนั่นไงทุกคนเห็นละ อยู่ข้างบนนะเพื่อนด้านหลังเรามีนะครับเราไปโอ้โหเพื่อนเราดาวสองครับ เราขึ้นไปเคลียร์ตัวด้านบนก่อน มาดิ มาดิดาวหนึ่ง เราซ้ำบอกกันนะครับ
Double kill.
อยู่ไหนอีก ใจเย็นน้อง ผมอยู่เหลือตัวหนึ่งนะครับ เราหามุมเล่นดีๆนะทุกคน ต้องใจเย็นครับเล่น Free Fire มาดิมาดิแอคเลยแอคเลยมาดิ เก่านักเก่านักมาทำเพื่อนพี่ เหมือนจะไม่มีครับจังหวะนี้เราก็ไปหาเหรียญชูเพื่อนก่อนวะ เพื่อนเรารอนานแล้วไอ้สองตัวหนอนนี้ตายแล้วครับ ไม่มีนะครับโดย skill โคด้าเนี่ยที่ผมวิ่งติดกำแพงเมื่อกี้ก็เริ่มเช็คคนนะครับถ้าแบบเราไม่อยู่หลังกำแพงเราก็จะไม่เห็นศัตรูนะครับ เหมือนแบบอยู่ตรงหน้าเราก็เปิดไม่เห็นนะครับ เราต้องแบบไปหลบหลังที่กำบังเราถึงจะเห็นศัตรูนะครับว่าจะขึ้นสีแดงหรือเปล่านะ ก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับทุกคน จังหวะนี้เราก็มีเหรียญไปชุบเพื่อนละเดี๋ยวชุบเพื่อนคนเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวอีกคนนึงก็ให้เขาลงมาชุบกันเองนะ เออเราก็แบบไปหายงหายิงกันนะครับทุกคน ผมเสียดายมากเลยทุกคนแบบโอ้โหปุ่มผมหายผมนั่งมาปรับใหม่หมดเลยอ่ะมันอาจจะดูแปลกๆตาไปนะครับทุกคน มาเพื่อนผมคงมาครบแล้วก็พวกอันนี้นะครับเปิดกล่องเลยนะครับทุกคน โดยกล่องนี้ก็จะมี เอ เค ที่ยิงไม่จำกัดนะครับที่ยิงกระสุนแล้วไม่แตกนะทุกคน อันนี้ผมก็จะไม่เล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูคลิปหน้านะทุกคน อุ้ยมีรถมา
Okay.
มีรถสปอร์ตขับผ่านนะทุกคน เฮ้ยมันลงว่ะอันนี้เราเปิดตาพิเศษนี่ไงสองตัวนะครับ มาดิ ยิงไม่โดนว่ะ มาดิดาวหนึ่ง มาดิ มาดิเองลงผิดที่แล้วน้องที่มีตาพิเศษ เองลงผิดที่แล้วน้องมาดิสวยเพื่อน นี่ไงเรามีตาพิเศษก็จะขี้โกงแบบนี้ทุกคนเป็น skill ที่ขี้โกงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าการแก้ทางเนี่ยก็จะไม่ยากเลยครับถ้าทุกคนเห็นว่ามันแบบมีขึ้นอะไรนะครับให้ทุกคนกดนั่งนะครับเพราะว่าศัตรูก็จะไม่เห็นเราแล้วนะครับ แค่กดนั่งนะครับ อ่าทุกคนมันก็จะไม่ได้ขี้โกงขนาดว่ารู้ทุกมุมซอกทุกมอกทุกมุมขนาดนั้นนะครับ ถ้าศัตรูแค่กดนั่งแล้วก็ไม่เห็นแล้ว จังหวะนี้แล้วก็ฟาร์มของกันนะทุกคน ไปหากันต่อนะครับ คนยังเหลือเยอะสามสิบสามคนครับ แถวนี้เออผมก็มาเพื่อนสองหน่อสององค์เหมือนเดิมนะครับลืมบอกเลยเพื่อนที่โรงเรียนนะครับอันนี้ก็จะเห็นมาบ่อยนะ วันนี้เราหารถไปล่าดีกว่าทุกคน เราอย่าได้หลุดล่าอยู่ได้หลุดซ่า แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปเก็บ airdrop ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอารถนะครับ เพราะว่า ไหนว่าเพื่อนมันยิงตรงไหนกันนะตรงนู้นนะครับเราเก็บ airdrop ก่อนผมจะทำภารกิจเนี่ย ผมทำภารกิจขั้นนะครับ เกมเพิ่งอัปเดตมายังไม่ได้ทำเลยครับจะหมดจะหมด season อยู่แล้วผมยังไม่ได้ทำเลย เพื่อนเรายิงล้มหนึ่งนะครับเฮ้ย เรามีที่จังหวะนี้ ดีดไปเลยครับจังหวะนี้เราเข้าหลังให้เพื่อนนะ ไม่เก็บแล้วโดน airdrop ครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บวันหลังก็ได้มา จะเอ๋อยู่ไหน ทำอะไรเพื่อนพี่ ดาวแล้วเพื่อน เหมือนจะมีเหลือตัวเดียวนะครับเพื่อนผมยิงไปหนึ่งนะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากทุกคน ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ้านผมนี่อย่างร้อนอ่ะตอนเนี้ย ผมเล่นไปคือเหงื่อออกไปครับโหแบบไอจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> แบบอากาศร้อนมากนะครับจังหวะนี้ตอนนี้เราก็มาเอารถนะไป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 หาล่ายิงคนครับ จะไปยิงเขาหรือโดนเขายิงก็ลุ้นกันอีกทีนะทุกคน ไปครับไปเพื่อนขึ้นมา let's go let's go เราก็พยายามเข้า in my soul ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไปลองไปมั่วครับแบบนี้ น่าจะมีให้ยิงมาแล้วบอกเลย ผมให้ไม่เกินสองเม็ดถ้าผมเจอคอยดูไอ้พวกนี้โดนผมหมดอ่ะอุ้ยนี่ไงคอยดูเลยให้ไม่เกินสองเม็ด โอ้โหจริงด้วยให้ไม่เกินสองเม็ดจริงเพื่อนถอยถอยกลับกลับกลับไปชุบด่วนเลยกลับไปชุบด่วนเลยโอ้โห ดีแล้ว <laughs> เพื่อนอยู่ตรงตู้พอดีเลยมันรู้ได้ไงวะเนี่ยเกือบไปทุกคนดีนะเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับตา ตานี้ตาโคโดโคด้าดิโคโดอะไรคล้ายๆกับโคโน่นะครับผมเลยจะติดโคโน่อะไรเป็นโคด้านะครับ ไปเดี๋ยวนี้ใช้ตาพิเศษมองกัน มีไหมมีล็อกเป้าไหมเอ๊ะเหมือนจะมีตรงนู้นนะครับน่าจะตีเรายิงเราตะกี้นะ ตาพิเศษเห็นละ เดี๋ยวนี้เราเก็บของกันนะครับตรงนู้นก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีคนนะครับมีแต่ว่ารอบๆนะครับ ตรงนี้เราก็เก็บเก็บคงเก็บของให้พงให้พร้อมนะครับ มีปืนยิงไกลนะคนเสียดายนะมีแค่ พี เก้าสิบ เดี๋ยวเปิดตาเช็คก่อน เหมือนจะหายไปแล้วครับ ลูกซองก็ไม่มีกระสุนอีก โอ้ไม่มีว่ะ ไปเราก็วิ่งไปหาเพื่อนก่อนนะครับเหมือนจะเห็นรถว่ะ อยู่ไหน มันขับอ้อมไปไหนทุกคนไม่รู้อะ ไอ้ตี้ที่ยิงเราแน่เลยผมว่า แต่ยี่ผมจะวิ่งไปหาเพื่อนนะครับเลยเห็นรถพอดีก็เลยแบบยูเทิร์นกลับมา อยู่ไหนละ ไปไปตู้ชุบนะครับผมได้ยินเสียงรถนะแถวตู้ชุบอะ เฮ้ย ตายพิเศษ นั่นไงจริงด้วยทุกคนไปชุบเพื่อนจริงด้วยนะครับ แล้ววันนี้เองจะหนีไปไหน เองจะ หนีไปไหนมัจจุราชมาหาเองแล้วโอ้โหสกายเล่นไปกัน มาเด้ เฮ้ยโอ้ยใครลาดวะโอ้โหลาดไม่ทันอีกคนโอ้โหเอ้ย แม่งลาดคิวเราโอ้โห ของก็ไม่ค่อยมีด้วย ตอนนี้เพื่อนเราตายไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวชูเพื่อนก่อนไปลงแม่งตอนไหนวะน่ะ แลกลงแลกยาก่อนครับเพิ่งลงมาเราไม่มีของเลย ต้องใจเย็นนะครับทุกคน เล่น Free Fire นะครับตอนนี้ rank rank ยังไม่รีดิใจใกล้จะรีแล้วครับอีกไม่กี่วันนะ ก็น่าจะตึงๆหน่อยครับคนก็จะมาเริ่มเล่นกันตอนท้ายกับเริ่มเล่น season ครับ เหมือนจะมีตัวยิงกันนะครับขวามือเรา เพื่อนมาหน่อยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยอ่าคิวใครครับฟรี มาดิยิงฟรีสปอร์ตเฮ้ยเพื่อน โอ้โหอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย วี เอส หรอทำไมแรงจังเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนบุญฟิล์มบุญฟิล์มเพื่อนรักช่วยแน่ มันเจาะแล้วเพื่อนเร็ว เร็ว โอ้สวยครับ เฉียดฉิวเฉียดฉิวจะมี ตั้งไอ้วอลอยู่ครับแม่งเล่น วี เอส ทำไม วี เอส มาแรงจังวะทุกคน ปกติมันไม่แรงขนาดนี้นะ ไหนวะ เหมือนจะจบ มาดิมันดาวหรือเปล่าเหมือนจะดาวนะครับ แต่อยู่บนบ้านนี้น่าจะมีนะทุกคน เนี่ยมีอ่ะ แล้วเก็บของกัน โอ้ลูกไฟใครวะนะรอไฟหมดแล้วค่อยเก็บของนะครับ โอ้โคตรฟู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 ของโคตรตึง ของโคตรฟูครับ มีตัวบนบ้านครับเพื่อนใจเย็นดิเก็บของอยู่ใจเย็นใจเย็นเอ้าเฮ้ย โอ้โหมันตายอีกแล้ว ลองสารจริงเดี๋ยวเก็บของนะครับใจเย็นครับเพื่อนเราตายแล้วก็ไม่ต้องรีบนะมาดิ โอ้โหมีโคโน่อีกเสียดายครับถ้าไม่มีโคโน่นะเสร็จเราได้ตัวละ อยู่ไหนเพื่อนไว้ข้างล่างนะครับ สามพิเศษมาดิ มาดิอุ้ย มาดิยิงหัว สามบอกก่อนเลย
Killing spree!
สามบอกก่อนเลย โอ้โหของโคตรฟูอ่ะเฮ้ยมีตัวมาชินครับ อุ้ยเนี่ย มาดิอุ้ยยิงไม่โดน ขึ้นบ้านก่อนจังหวะนี้ เอ้ย อุ้ยเกือบโหเพื่อนไม่บอกว่าด้านบนมีนะครับสวยเพื่อนเรายิงตัวนั้นดาวเกือบไปนะครับทุกคนดีนะ ลูกซองผมล็อกหัวทำไมลูกซองผมล็อกหัวทุกคนแปลกๆนะ แปลกๆนะทุกคนทำไมลูกซองผมล็อกแต่หัวนะ ยิงโดนแต่หัวใช่ปะเนี่ยผมเล่นโปรเปล่าโปรเนียนปะเนี่ยเฮ้ย ดีแล้วมันไม่ตายครับเหมือนจะมีอยู่ยิงด้านขวาครับ เดี๋ยวเราเข้าวงก่อนนะครับจังหวะนี้ด้านบนก็มีด้านล่างก็มีโอ้โหเราจะเข้าได้ไหมเนี่ยเปิดตาพิเศษก่อนนะครับ โอ้เยอะไปหมดเอ้ย เอ็งมาหาใครน้องอุ้ยด้านบนมี เจนดีฮะสามบอกก่อนเลยอุ้ยโดนหลายอีกอะกูโดนร้านอีกแล้วโอ้ยโดนร้านไปสองตัวแล้วไปเนี่ยอะไรมา เสียงว่าจะแปลกๆนะครับว่ามันไม่สบายนะครับทุกคน แบบเสียงขึ้นจมูกมากเลยนะครับ ก็ไฟอาจจะมีฟุตฟัดฟุตฟัดฟิตฟุตฟัด ใจเย็น มาดิ ต้องใจเย็นครับด้านหลังเราก็มีต้อง ให้เพื่อนเคลียร์หลังนะครับเราก็มายิงตรงนี้นะ เฮ้ยเหมือนจะเล่นเป็นด้วยนะครับตัวนี้แต่งตัวเดี๋ยว ปาระเบิดละลายบอไป น่าจะมีตัวเดียวนะนั่นไง ตาวิเศษเราทำงานแล้วครับ คือเรามีตาวิเศษก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งเรารู้นะครับว่าศัตรูจะวิ่งมาทางไหนครับเราจะได้ดักดักถูกนะ เอ็งวิ่งมาหาใครมีตัวพุ่งลง เอ็งลงมาทำไมน้องเอ็งลงมาทำไมถ้ามีตัวลงอย่างนี้ก็น่าจะ
Killing spree!
มีตัวชุบในเมืองนะครับ
Killing spree!
น่าจะมีตู้อยู่ด้านในเมืองนะครับผมว่าเพราะว่ามันเพิ่งลงมาอย่างนี้ ตู้ที่อยู่ในวงก็มีแค่ในในเมืองตัวเดียวนะที่ไกลสุดมาดิ นั่นไงครับมาดิ เล่น Free Fire ต้องเราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าศัตรูมาทางไหนนะครับ หลายคนก็คงทำไปแล้วล่ะ ด้านขวามีครับด้านหน้าเราก็มีเยอะหมดนะครับ เราต้องดันเข้าวงแล้วนะทุกคน ต้องรอเขาปาดเอ้ยเขาไม่ปาดวะเขาวิ่งเหมือนเขาจะวิ่งเข้าบ้านปะ สวยเพื่อนยิงไหมเดี๋ยวเราดันเข้าวงก่อนเขาวิ่งเข้าบ้านนะครับ เฮ้ยทำไมโคโน่มันเยอะจังวะทุกคนเขากลับมาเล่นโคโน่กันแล้วเหรอ เฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย เราก็ซื้อของกัน ในวันนี้แลกกระสุนกระสุนได้พร้อมนะครับผมว่าวงสุดท้ายแล้วนะ เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าก็มาติดตามชมนะครับเหลือสองคนนะครับ น่าจะโคลตี้นะสองคนนั้น น่าจะใช่นะครับโคลตี้กันเหมือนเขายิงกันครับจังหวะนี้เราเข้าหลังนะครับเราแจม เช็คก่อนครับมีตัวเดียวจริงนะทุกคน เราต้องที่เปิดก็ไม่ใช่แล้วครับคือต้องเช็คด้วยครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ โอ้โหโอ้ย จุดขึ้นนะเราปั๊มยาดี เสียงเหมือนเขาเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เลยทุกคนผมได้ยินเสียงชักปืนอะ ไปไหนแล้วล่ะ ใจเย็นนะครับวงมันดีดกลับมาทางนี้แล้วทุกคน ระวังกับระเบิดนะครับเผื่อเขากระโดดลงมาจากด้านบนนะครับ จังหวะนี้เราปั๊มยาก่อนนะครับเขาน่าจะอยู่ด้านบนนะเนี่ยจริงด้วย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้เราต้องดังตายอุ้ย เฮ้ย ลูกซองล็อกหัวอีกแล้ว อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งมาดิ มาดิ มาดิครับชิวๆนะครับโคด้าโนหนึ่งครับโคด้าโนหนึ่งนะครับโอ้โหโคตร number one โคตร number god แต่งงนะครับทำไมลูกซองล็อกหัวทุกเม็ดเลยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิป skill โคด้ากับนิกิตาก็ไลล่าหรือเปล่าสามตัวคู่หูมหาภัยนะครับเป็นการอัปเดตมาที่ดีนะครับก็ skill นี้ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับทุกคนใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับใครอยากทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะจุ๊บ